เตรียมของทำน้ำพริกปลาแห้ง ทำให้ดูก่อนนะคะ เผื่อมีคนสนใจอยากสั่ง อยากสั่ง อยากซื้อ สั่งทำสั่งแล้วก็จะทำขายได้นะเนี่ย จะขายให้ได้นะคะ ใครสนใจก็ออเดอร์มา ตำน้ำพริกปลาแห้ง ถ้าใครอยากกินอยากสั่งต้องออเดอร์นะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันต้องเตรียมของ เนี่ย นี่ขนาดเราทำนี่เราเตรียมนี้ยังใช้เวลาเป็น ชั่วโมงเลยนะเนี่ย เดี๋ยวตำ พริกตำปลาก่อนนะคะ อย่างเผ็ดเลยเนี่ย คั่วเองอะไรเอง ฉุนมากเลย มีเสียงก๊อบก๊อบก๊อบแก๊บพอดีข้างๆพอดีสามีหยิบอะไรไม่รู้ค่ะเป็นถุง พริกเผ็ดนะเนี่ย ยังเผ็ดยังเผ็ด แบบรสจัด อุ้ยขอฟังเพลงหน่อยนะ เพราะว่าทำไปมันจะเพลินเวลาเราทำไปฟังเพลงไปก็เพลินดี เปิดเพลงฟังหน่อย จะได้ไม่เหงา ไม่เงียบเหงา เอาละแค่นี้ละ เผ็ดนะเนี่ย เราก็กลัวจะเผ็ดเพราะพริกนี้เราคั่วเองตำเอง เสร็จแล้ว เดี๋ยวจะตำปลาต่อนะคะ จะตำปลาต่อ กระเทียมใส่เลยลูก กระเทียมใส่ กระเทียมนี้ต้องใส่สุดท้ายนะคะทุกคน
โอ้แม่เป็นก้อน
ใส่ลงไปก่อนลูก เดี๋ยวมันโดนความร้อน เดี๋ยวมันก็ไอ้นี่เอง แตกเอง กระเทียม ค่อยๆลูก ค่อยๆ เดี๋ยวมันโดนความร้อน เดี๋ยวมันไอ้นี่เอง อ๋อ พอดีเรายังไม่ค่อยทำวิดีโอเก่งเท่าไหร่นะคะ ผิดพลาดประการใดก็ อภัยให้หน่อยนะคะ หัดทำค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะทุกคน อันนี้ลูกกำลังสู้กันกับกระเทียมนะคะ กระเทียมงงมากเลย เจียวเสร็จมันเป็นก้อนเฉยเลยอะอันนี้เราไม่ได้ใช้กระเทียมไทย ใช้กระเทียมจีน จริงๆเราต้องใช้กระเทียมไทย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยว จะให้ดูอีกทีหนึ่งใกล้เสร็จละ ใกล้ละ ใกล้ละ ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวพอเราเสร็จแล้วเราก็จะพักให้เย็นแล้วก็ใส่โหลนะ อันเนี้ยจะเก็บไว้กินได้เป็นเดือน แต่ส่วนมากไม่ถึงเดือนหรอก หมดละ ไม่กี่วันก็จะหมดละ เสร็จเรียบร้อยค่ะ นี่เราก็จะทำใส่กระปุกแบบนี้ไว้นะคะ แต่พอดีอันนี้เราจะส่งไปให้ลูกชายที่อยู่ ภูเก็ตค่ะ อันนี้ ส่งภูเก็ตนะคะเนี่ย เรียบร้อยค่ะ น้ำพริกปลาแห้ง ทำเองกินเองค่ะ